สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูปลาค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมค่ะ ครูผู้สอน คุณครูธันวรินทร์สุขมีทรัพย์ค่ะ หรือคุณครูปลานั่นเองค่ะ ปัจจุบันคุณครูอยู่โรงเรียนวัดบางฉลงใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 ค่ะ เรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ เราจะมาเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ค่ะ เด็กๆรู้จักศาสนาคริสต์บ้างไหมคะ ถ้ายังไม่รู้จัก เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันค่ะ ไปเลยค่ะ
ได้เวลาสนุก ฉลาด รอบรู้ ไปกับพี่รูลู่ละจ้า สวัสดีจ้า รู้กันหรือเปล่าจ้าว่า ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่มีผู้นับถือมากทั่วโลกเลยนะ ศาสนาคริสต์ถือกำเนิดในประเทศอิสราเอล ศาสดาของศาสนาคือพระเยซูจ้า พระเยซูเป็นชาวยิว เกิดที่เมืองเบธเลเฮม แคว้นยูดาห์ พระองค์ทรงสนใจในเรื่องศาสนาและสั่งสอนให้ทุกคนรักกันจนเป็นที่นิยมของชาวยิว นักบวชชาวยิวไม่พอใจจึงกล่าวหาว่าพระองค์เป็นกบฏ พระองค์จึงถูกจับตรึงไม้กางเขนจนถึงแก่ความตายเมื่ออายุ 33 ปี ศาสนาคริสต์มีคัมภีร์ทางศาสนาคือคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งชาวคริสต์เชื่อว่าเป็นพระวจนะของพระเจ้าที่สอนให้คนมีศรัทธาในพระเจ้าและพระเยซู อ้อ ศาสนาคริสต์ยังมีหลักบัญญัติ10ประการอีกด้วยนะจ๊ะ ส่วนพิธีกรรมที่สำคัญของศาสนาคริสต์ก็คือพิธีรับศีลศักดิ์สิทธิ์จ้า พี่รูลู่อยากจะแนะนำน้องๆว่าถึงแม้ว่าเราจะนับถือศาสนาใดก็ตาม เราก็ควรที่จะเรียนรู้เรื่องราวของศาสนาอื่นไว้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
สำหรับศาสนาคริสต์ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนาที่ถือว่าเป็นศาสนวัตถุที่สำคัญ ก็คือสัญลักษณ์ค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์มีอะไรบ้าง ถ้าไม่ทราบ เดี๋ยวคุณครูจะบอกให้นะคะ สัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์ก็จะมีไม้กางเขน คัมภีร์ไบเบิล ซึ่งคัมภีร์ไบเบิลเป็นสิ่งที่บันทึกหลักคำสอนขององค์พระเยซูเอาไว้ แล้วพระเยซูคือใคร พระเยซูก็คือศาสดาของศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะ ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์ก็จะไปโบสถ์กัน ทุกคนจะไปโบสถ์กันทุกวันอาทิตย์ ซึ่งโบสถ์เป็นศาสนสถานที่สำคัญของคนที่นับถือศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะนักเรียน ศาสดาของศาสนาคริสต์ก็คือองค์พระเยซู พระองค์ประสูติที่เมืองเบธเลเฮม ในกรุงเยรูซาเล็ม ประเทศอิสราเอล ในดินแดนปาเลสไตน์ พระองค์ประสูติเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 543 ปีที่เกิดนับเป็นคริสตศักราชที่ 1 พระองค์มีพระบิดาชื่อว่านายโยเซฟ มีมารดาชื่อว่านางมาเรีย ในวัยเด็ก พระองค์เป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาดมาก และมีความสนใจในเรื่องของศาสนา เมื่อย่างเข้าอายุ 30 ปี พระองค์ก็ได้พบกับนักบุญโยฮัน และได้รับศีลล้างบาป ต่อมาได้ประกาศหลักคำสอนเพื่อนำไปอยู่บนโลกได้อย่างสันติสุข หลักคำสอนสำคัญของพระเยซูก็คือความรัก ซึ่งสอนให้มีความรักต่อพระเจ้า ความรักต่อเพื่อนมนุษย์ และการรู้จักการให้อภัย โดยให้มีความเมตตากรุณา เสียสละ และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น พระเยซูได้เผยแผ่ศาสนาเป็นเวลา 3 ปี นักบวชชาวยิวกลัวว่าชาวยิวจะหันไปศรัทธาต่อพระองค์หมด จึงได้ใส่ความจนพระองค์ถูกประหารชีวิต พระเยซูถูกประหารชีวิตโดยการตรึงไว้กับไม้กางเขนและตอกด้วยตะปู ในเมืองเยรูซาเล็ม พระเยซูสิ้นพระชนม์เมื่อพระชนม์ได้ 33 พรรษา เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับศาสดาของศาสนาคริสต์นะคะ กลับมาเข้าสู่ช่วงกิจกรรมนำความรู้ค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาค่ะ แผ่นที่ 3 นะคะ ชื่อเรื่องว่าศาสนาคริสต์ค่ะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล ชั้นนะคะ แล้วดูก่อนว่าใบงานของครูมีกี่ตอนคะ มี 2 ตอนค่ะ ตอนที่ 1 เนี่ยจะมีทั้งหมด 8 ข้อ ให้เด็กๆตอบคำถามด้านหลังได้เลยนะคะ ส่วนตอนที่ 2 ให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของพระเยซูที่เราเพิ่งเรียนกันมาเมื่อสักครู่นะคะ แล้วสรุปมาให้ได้ใจความนะคะด้านล่าง เขียนให้ชัดเจน เข้มๆนะคะ ถ้าใครจำไม่ได้ ให้ย้อนกลับไปดูที่คลิปวิดีโอนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่ สัปดาห์นี้คุณครูปลาลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ